โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มาอัปเดตเพิ่มเติม โปรโมชั่นของ ais ระบบเติมเงิน มาดูรายละเอียดของโปรโมชั่นตัวนี้กันครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตความเร็ว สิบห้า เมก ที่ปริมาณการใช้งาน สามสิบ จิก สามารถกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเจ็ดสาม สี่เหลี่ยม เพื่อรับเน็ตฟรีได้อีก สิบ จิกนะครับ ตัวนี้มี ais Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดให้ใช้งาน อายุการใช้งานต่อรอบ สามสิบ วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ หก รอบหรือ หก เดือน ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าสองเจ็ดสาม สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ ที่เปิดใช้งานไม่เกิน เจ็ด วัน และซิมย้ายค่ายเบอร์เดิมมา ais ระบบเติมเงินไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจสมัครนะครับ สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นอื่นๆ ได้ที่หน้าช่อง Hug-Net ได้เลยครับ จะพยายามอัปเดตข้อมูลดีๆ ไว้ที่หน้าช่องให้นะครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ